หมอ Harvard ยอมรับว่าแค่ สิบ นาทีนี้เปลี่ยนเซลล์ให้เด็กลงได้จริง คุณไม่ต้องออกกำลังกายทุกวัน แค่ สิบ นาทีที่ร่างกายเข้าใจผิดว่าใกล้ตาย ก็เพียงพอให้เปิดโหมดย้อนวัยได้จริง ผมไม่ได้พูดเล่น แต่นี่คือสิ่งที่นักวิจัย Harvard ทำทุกวัน ร่างกายของเราจะเริ่มซ่อมตัวเองเมื่อรู้สึกว่าอยู่ในภาวะเสี่ยง สิ่งนี้เรียกว่า hormetic stress ความเครียดเล็กๆ ที่ดีต่อเซลล์ ถ้าคุณอายุ สี่สิบ บวก แล้วอยากย้อนวัยแบบเห็นผล ลองทำ ห้า อย่างนี้ครับ คนที่ หนึ่งทำ HIIT สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ วิ่งเร็ว สามสิบ วิ เดิน หนึ่ง นาที ทำซ้ำ ห้า รอบ กระตุ้นยีนฟื้นฟูเซลล์ เปิดการสร้างเส้นเลือดใหม่ สอง แช่น้ำเย็น สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ วันละ สาม นาที แค่ใช้น้ำฝักบัวเย็นก็พอ กระตุ้น heat shock protein ซ่อมเซลล์ สาม ทำ ไอ เอฟ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ งดอาหารหลัง สอง ทุ่ม และเริ่มกินอีกทีตอน สิบ โมง เปิดระบบล้างของเสีย autophagy สี่ weight training สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ เน้นขาและก็ก้น เพราะเป็นศูนย์รวมฮอร์โมน สร้างกล้ามเนื้อ กระตุ้นฮอร์โมนเพศ ลดไขมันสะสม ห้า เสริมอาหารระดับเซลล์ทุกวัน เช่น เอ็น เอ็ม เอ็น Resveratrol โค คิว เท็น ช่วยฟื้นพลังงานระดับไมโทคอนเดรีย แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาวางแผนหลายขั้นตอนแบบนี้ ผมรวมทั้งหมดไว้ให้แล้วใน สอง สูตรลับของ D R O นูตาพรามฟื้นฟูพลังเซลล์ ช่วยให้ร่างกายมีแรงทุกวัน พิกโนติก้าช่วยให้หน้าใส ลดฝ้า เสริมผิวให้เด็กอีกครั้ง ลูกค้าหลายคนทักว่ารู้สึกกลับมาเป็นตัวเองตอนอายุ สามสิบ อีกครั้ง แถมบางคนซื้อซ้ำกว่า สิบสอง ครั้ง อย่ารอให้ร่างกายพัง แล้วค่อยดูแล กดที่ตะกร้าใต้โพสต์หรือทักหาทีมงาน D R O ได้เลยครับ เพราะพลังและความอ่อนเยาว์เริ่มได้วันนี้